มึนกันทั้งไอจี เต๋อ อวดช็อตหวาน ใหม่ ดาวิกา เด็ดสุดที่แคปชั่นต้องเกาหัวรัวๆ ปลูกต้นรักกันเงียบๆและเรียบง่าย สำหรับคู่รักลุงลิงอย่างพระเอกหนุ่มเต๋อ ฉัทวิน และนางเอกสาวหวานใจ ใหม่ ดาวิกา ซึ่งปกติทั้งคู่ก็งานรุมกันตลอด จนแทบไม่มีเวลาเจอกัน แม้ต่างฝ่ายต่างยุ่งแค่ไหนก็หมั่นหาเวลาเติมความหวานให้กันตลอด ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ปลูกต้นรักกันมานานกว่า 3 ปี ไม่หวือหวา น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย แถมนับวันยิ่งดูคลั่งรักกันสุดๆ อย่างล่าสุดหนุ่มเต๋อก็ทำแฟนๆงงกันไปทั้งไอจีกับภาพคู่หวานๆสาวใหม่ แต่พอดูแคปชั่นแล้วต้องเกาหัวรัวๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งหนุ่มเต๋อได้พิมพ์แคปชั่นมา รอเรือ รอเรือ กอไก่ มอม้า ลอลิง ออ่าง ทอทหาร รอเรือ เพราะแม้แต่สาวใหม่ยังคอมเมนต์ถามเลยว่าแปลหน่อยค่ะลุง แต่แฟนๆก็ไม่ยอมแพ้พยายามแกะ พยายามเดากันสุด แต่คิดว่าจะเป็นภาษาของคนคลั่งรักแน่ๆ